สวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Blast Breaker Online นะครับ ในช่วง Open Beta นะครับ ซึ่งกำหนดการก็คือตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2557 ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 เป็นต้นไปนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังสร้างตัวละครอยู่ครับ ตัวละครที่ผมเลือกมาก็จะเป็นอาชีพนักดาบนะครับ นี่ฮะกำลังเลือกทรงผมเลยครับ มีให้เลือกอยู่ 5 ทรงด้วยกันนะครับ ผมก็ขอเลือกทรงที่ 5 ครับแล้วก็ถ้าเลือกเสร็จแล้วตั้งชื่อตัวละครนะครับ เลือกสีผมอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็กดสร้างได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอตัดฉากไปในเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเข้ามาตอนแรกๆก็จะมีวิธีเล่นนะฮะสอนเล่นกันเล็กน้อยนะครับ ซึ่งในช่วง Open Beta นี้ก็ทำได้ดีขึ้นครับ จากช่วง Closed Beta เล็กน้อยครับ ก็จะมีการสอนเล่นครับ วิธีการเดินนะครับ เดินก็กดเป็นลูกศรนะครับ กด 2 ครั้งก็จะเป็นการวิ่งครับ dash ได้ด้วยนะครับ ถ้ากดไวๆนะครับผม การฟันก็จะเป็นตัว A ครับ กับตัว S ครับ แล้วก็จะมีการใช้ skill นะครับ เวลาจะคุยกับ NPC ก็กด Space Bar นะครับ ส่วนการเล่นในเกมก็จะเป็นการเข้าแบบ dungeon นะครับ ซึ่งจะสามารถเข้าเป็นปาร์ตี้ก็ได้ หรือว่าจะเข้าแบบคนเดียวก็ได้ครับ มีเนื้อเรื่องให้เล่น มี quest ให้รับนะครับ เก็บของก็เวลาฟันศัตรูหรือว่าฆ่าศัตรูตายก็ของก็จะ drop นะครับ แล้วก็เก็บได้เลยครับ อันนี้ก็จะมีการสอนกระโดดนะครับ เวลาจะเจอสิ่งกีดขวางต้องกระโดดแบบไหนนะครับ เก็บของครับกด space bar นะครับ เปิดกล่องประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ monster เกิดออกมาแล้วนะครับ จะมีอาชีพนักดาบครับ ก็จะมีหลอดเลือด HP นะครับ แล้วก็หลอดด้านล่างครับเอาไว้ใช้ skill นะครับ เวลาใช้ skill มันก็จะลดลงนะครับ ถ้าจะเอาเพิ่มขึ้นก็กดฟันธรรมดาไปนะครับ ตรงด่านครับ ในฉากแต่ละฉากเนี่ยมันจะมีเป็นก้อนหินบังอยู่ครับ เราต้องกำจัด monster ให้หมดก่อนนะครับ เป็น wave ไปนะครับ หินมันถึงจะทำลายนะครับ แล้วก็ผ่านไป section ต่อไปได้นะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องต่อเข้ามานะครับ เป็นเนื้อเรื่องเริ่มต้นครับ เดี๋ยวยังไงขอตัดฉากเข้าไปในเมืองเลยดีกว่านะครับ โอเคฮะ ตอนนี้ก็กำลังโหลดเข้าเมืองอยู่นะครับ ไปดูกันครับว่าคนเข้ามาแล้วหรือยังครับ แล้วก็นี่ฮะ ยืนกันอยู่เต็มเมืองแล้วครับ ก็
สวัสดี มีอะไรให้ข้าช่วยได้บ้าง
การคุยกับ NPC นะครับ กด Space Bar นะครับ อย่างที่ได้บอกไปครับ ก็จะมี quest ให้เลือกรับนะครับ ถ้า NPC มี quest ให้รับก็จะมีเครื่องหมายตกใจอยู่ที่
สวัสดี มีอะไรให้ข้าช่วยได้บ้าง
หัวนะครับถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่มี quest นั่นเองนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็โชคดี
ลองเดินไปที่ตัวอื่นครับ น่าจะมีฮะ ตรงนี้ก็เป็น NPC นะครับ ตีดาบนะครับ ขายของนะครับ คุยไปก่อนครั้งแรกครับ นี่ครับ ก็มี quest ขึ้นมาแล้วฮะ กดรับก่อนนะครับ กด Space Bar คุยครับ
อ๋อ
นี่ครับ
มีอะไรให้ข้าช่วยละวันนี้
มี quest แล้วฮะ คุยเสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปทันทีเลยครับ ก็เข้าสู่เนื้อเรื่องนะฮะ ซึ่ง quest นี้รู้สึกว่าจะเป็นการสอนให้เรารับ quest จากป้ายนะครับ ก็จะเป็นการสอนว่ากดยังไงเพื่อที่จะสร้าง dungeon นะฮะ นี่ก็มี quest อยู่ครับ ก็สอนวิธีการสร้างดันเพื่อที่จะเข้าไป เก็บเลเวลเข้าไปเล่นเองนะฮะ
ไม่ว่าอะไรก็ขวางข้าไม่ได้
การโจมตีของเกมนี้ครับก็จะเป็น combo ครับ ตัว A กับตัว S ครับ สังเกตที่มุมซ้ายครับ จะมี combo ให้เราเลือกกดอยู่ครับ ก็สามารถดูตาม combo ได้ครับ ก็จะเป็นท่าโจมตีต่างๆไปนะครับ หรือว่าจะใช้ skill ในการโจมตีก็ได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับว่าเราเอา skill ออกมาใช้หรือว่าโจมตียังไงนะครับ นี่ฮะในส่วนของ skill นะครับ สามารถกดเมนูด้านบนเพื่อเอาหน้าต่าง skill ออกมาได้ หรือว่ากด Alternate บวก S นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่าง skill ครับ มี skill Passive skill Active นะครับ ซึ่งสามารถลากเอามาใส่ด้านล่างได้ครับ นี่ครับ อย่างอาชีพนักดาบนี้ก็เริ่มต้นก็จะมีให้อยู่ 3 skill ครับ ก็เลือกเอามาไว้ด้านล่างได้ เวลาเข้าไปในดันครับ ก็ กดใช้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการใช้ skill นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาใช้ skill ให้ดูกันนะครับ หลังจากเอา skill มาใส่แล้วนะครับ นี่ฮะ เลือกให้ดูก่อนครับว่าเอาใส่เป็นตัว Q ตัว W ตัว E นะครับ เดี๋ยวกดใช้ให้ดูนะครับ การใช้ skill รู้สึกว่าจะมีการพูดชื่อ skill ออกมาด้วยนะครับ ฟันไปก่อนฮะ นี่ครับ กด W ไปครับ skill ครับ Blade Spin นะฮะ ตัว Q ใช้เพียงสักครู่นี้ครับ เวลาใช้ก็ แถบด้านล่างครับที่เป็นสีส้มครับ Cursis นะครับจะลดลงไปครับ การที่จะเอามันเพิ่มขึ้นมาก็ฟันธรรมดานะครับ ค่อนข้างเร้าใจเลยทีเดียวครับเวลาใช้ skill ครับ ฟันแรงนะครับเกมนี้ฮะ อาชีพนักดาบนี่เล่นมันมากครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการใช้ skill นะครับผม และสุดท้ายฮะในช่วง Open Beta ครับก็มีการเปิด item พรีเมียมครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่ใช้การเติมเงินซื้อนะครับ แต้มเติมเงินก็ เป็นแต้ม Premium Point นะครับ ส่วนแต้ม AP ก็จะเป็นแต้มที่ได้จากในเกมครับ Activity Point เป็นแต้มพวกกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็จะมีเป็นพวกแฟชั่นครับ ทั้งชุดครับ ทั้งอาวุธครับ สามารถเลือกซื้อได้ครับ ในช่วง Open Beta นี้ก็มีให้เลือกกันอย่างหลากหลายนะครับ ก็ไปเลือกซื้อกันได้ครับ ก็มีประมาณนี้ฮะสำหรับ ช่วง Open Beta ครับของเกม Blast Breaker Online ครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยลองเล่นนะครับ มาลองเล่นกันได้เลยครับ เกมของคนไทยต้องสนับสนุนนะครับ เล่นสนุกด้วยครับสำหรับวันนี้ฮะผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ